ผมในนามอิหมัมประจำมัสยิดเราะตุลยีนานชื่ออิหมัมฮัจญีฮัสซันมัตรอซึ่งได้ดำรงตำแหน่งมาประมาณสามปี จบการศึกษาที่จังหวัดนครนายกโรงเรียนสามัคคีอิสลาม อ๋ออยากจะรู้ความเป็นมาของมัสยิดหลังนี้มาหลังแรกใช่ไหมมัสยิดหลังนี้ตอนหลังนี้ก็เป็นหลังที่สามนะสร้างมาประมาณหกสิบปีหลังนี้ประมาณยี่สิบกว่าปีหลังแรกก็ประมาณหกสิบปีหลังที่สองก็ประมาณสี่สิบปีนี่เป็นหลังที่สามประมาณยี่สิบกว่าปีพศอะไรสามสามผู้ริเริ่มคืออิหม่ามฮัจญียะฮยามัตรอซึ่งเป็นบิดาของตัวกระผมท่านได้ก่อสร้างมามัสยิดหลังนี้ก็เดิมทีก็เป็นมัสยิดหลังเก่าแล้วก็ทุบหลังเก่าก็สร้างเป็นหลังใหม่ขึ้นมาที่แรกมีโครงการงบประมาณจากจังหวัดตราดผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนายอมรอนันตชัยท่านมาอยู่จังหวัดตราดท่านก็ให้เราริเริ่มสร้างมัสยิดท่านคิดว่าจะสร้างเป็นมัสยิดกลางท่านก็จะหางบประมาณมาสนับสนุนให้แก่มัสยิดของเราพอดีจังหวะนั้นท่านอมรผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนะท่านก็รอเป็นเป็นกว่าจะออกได้ก็เจ็ดเดือนกว่าจะเป็นรับรองพอดีก็มีโอกาสท่านอมรอนันตชัยก็ได้ถูกย้ายไปจังหวัดจันทบุรีไปเป็นผู้ว่าที่จังหวัดจันทบุรีแล้วเราก็มีโครงการงบประมาณของเรามีอยู่ทั้งหมดก็ห้าล้านถ้ารัฐบาลสนับสนุนก็ได้เป็นสิบล้านอย่างเงี้ยครึ่งแต่ครึ่งนะแล้วก็คิดอยากจะสร้างเป็นมัสยิดกลางผลสุดท้ายแล้วผู้ว่าเขาย้ายแล้วก็ล้มแล้วก็สร้างกันเองแล้วก็ไม่ได้เป็นมัสยิดกลางสร้างกันขึ้นมาเองเดิมทีก็สร้างมีงบประมาณอยู่ห้าล้านงบประมาณห้าล้านนี่ก็มาจากไหนก็อิหมัมเก่าอิหมัมฮัจญียะฮยาท่านก็ได้ขายที่จากจังหวัดนครนายกแล้วก็ท่านก็ได้งบประมาณมาสนับสนุนทั้งหมดห้าล้านเหลือก็แบ่งลูกแบ่งหลานไปคนละล้านละล้านก็เหลืออีกสามล้านพอดีก็มีจังหวะอัลลอฮ์จะให้นะจะเป็นมัสยิดหลานชายก็ยืมเงินไปสามล้านไปวางที่เพราะว่าที่เขาขายแล้วจะถูกโกงต้องเอาเงินนี่ยืมเงินไปสามล้านไปคืนเขาแล้วก็ได้เอาที่มาขายเจ้าใหม่พอดีหลานก็ให้มาอีกสองล้านเป็นห้าล้านก็ได้สร้างมาถึงปัจจุบันเนี่ยสร้างมาประมาณสองปีเสร็จแต่งบประมาณรวมจากพี่น้องประชาชนก็สนับสนุนกันช่วยสร้างจุดเสร็จปัจจุบันเนี่ย มีทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบครอบครัว พอดีจังหวะทุกวันนี้พอดีมาเกิดโควิดเกิดขึ้นนี่แหละการทำอะไรก็ช่างตอนนี้ทำอะไรก็ทำไม่ได้ละหมาดวันศุกร์ก็ยังละหมาดไม่ได้ก็ยังคิดอะไรไม่ได้ตอนนี้อาจจะพ้นจากโควิดไปแล้วเนี่ยถ้าเราให้หมดนะอิสลามเราก็จะคิดพัฒนาต่อไปในด้านการศึกษาสำคัญในการศึกษาสำคัญที่สุด โอ้คนรุ่นต่อไปก็อยากจะให้บุตรหลานของเราได้เรียนรู้มีวิชาความรู้กลับมาพัฒนาในชุมชนของเราให้มีความรุ่งเรืองต่อไปเพื่ออนาคตบุตรหลานของเราในวันหน้าเพราะว่าทุกวันนี้บุตรหลานของเรารู้สึกว่าจะห่างเหินต่อในการเรื่องศาสนามากนั้นก็พยายามนะที่จะให้ลูกหลานส่งไปเรียนกระทั่งปะเนาะที่เราเขียวไปกันเยอะไปกันทั่วหมดอยากจะให้เด็กมีความรู้กลับมาพัฒนาในชุมชนของเราเอง อ๋อการศึกษาความรู้อะสมัยก่อนนี่ลำบากไปมาก็ลำบากจริงเพราะว่าสมัยก่อนนี่รถราก็ไม่มีกันเองก็ไม่ได้ไปร่ำไปเรียนกันมากสมัยก่อนนะสมัยห้าสิบปีก่อนเพราะว่าเรามาอยู่นี่ก็ประมาณหกสิบห้าปีการศึกษาสมัยก่อนนี่ก็ไม่เรียนพระดูเองกันอย่างนี้แหละครูสอนบาลีบาตากุรอานเสร็จจบแค่นี้ก็ไม่ได้ส่งไปเรียนมาตอนนี้รู้สึกว่าจะส่งกันเรียนเยอะเพราะว่าพอโตมาจบป หกก็ส่งกันแล้วของหกบ้าง ปะเนาะของหกทั่วไปคราวที่แล้วก็เนี่ยส่งไปคนไปจบไปสองคนสามคนละไปเรียนจบกลับมาสองคนละคนที่สามนี่พอดีติดโควิดไม่จบพอดีพ่อก็เสียตอนนี้ต้องดูแลกิจการไปสองปีแล้วอาจจะเรียนจบพอดีกลับมาก็ไปไม่ได้โควิดแล้วก็พ่อก็มาเสียแล้วก็ต้องทำกิจการแทนพ่อ มีแนวคิดยังไงเหรอก็ไม่ได้คิดยังไงนะเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าเราก็ได้ส่งบุตรหลานไปเรียนได้วิชาความรู้กลับมาสอนในบ้านได้เยอะเพราะว่าเอาคนในบ้านสอนในบ้านได้ผลบุญเยอะ นี่แหละด้านสำคัญที่สุดเลยเรื่องการศึกษา ถ้าทุกคนมีวิชาความรู้ในด้านศาสนา บุตรหลานของเราก็จะเป็นคนดีได้อยู่ที่การปฏิบัติสอนในเรื่องศาสนาให้มีวิชาความรู้เข้ามาในจิตใจรู้จักอัลลอฮ์ นี่แหละหลักสำคัญเด็กบุตรหลานของเราจะเป็นคนดีได้เพราะว่าทุกวันนี้ยาเสพติดมันเยอะนะทุกยมย่าโนไปทางไหนเจอหมดไอ้พ่อแม่ก็หลงว่าลูกก็ไปเที่ยวไปอะไรผลสุดท้ายกลับมาเจอบุตรหลาน ไปเล่นยาบ้าเนี่ยเสียตรงนี้เราก็พัฒนาให้ครูอบรมบุตรหลานของเรานี่ให้อยู่ในด้านศาสนาเยอะๆให้ไปอยู่ในจิตใจของเรานะ เราจะได้ห่างไกลจากยาเสพติด นี่แหละหลักนี่สำคัญเราต้องเรียนรู้ด้านศาสนาไม่ใช่ดูรู้ด้านศาสนาอย่างเดียวก็ไม่ได้สามัญเราก็ต้องเรียนรู้เพราะจะให้ทันเหตุการณ์ต่อบ้านเมือง แต่เรียนหลักศาสนาเราต้องเรียนเรียนอยู่แล้วและหลักความรู้เนี่ยสำคัญที่สุดคนพอรู้ศาสนาแล้วอะไรอื่นเดี๋ยวก็มาดีหมด
ผม มีนามว่ามานาฟบินชาฟีอีนะครับอันนั้นเป็นบุตรคนแรกของท่านคอเตบชาฟีอีบินมาร์ฮูมอะห์มัดนะครับท่านก็เป็นคอเตบเหมือนกันแต่ตอนนี้ก็รวมอายุผมฉันตอนนี้ก็ได้ประมาณ สามสี่ ปีฉันนั้นเกิดที่นี่เป็นคนเรียกว่าเป็นลูกหม้อที่นี่เลยเกิดที่นี่โตที่นี่กินอยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกเกิดเรียนมาที่นี่แล้วก็ศึกษาเรียนรู้ก็อยู่ที่นี่เช่นกันครับโดยฉันนั้นเรียนอยู่ตั้งแต่โรงเรียนเป็นโรงเรียนหลังไม้อยู่ที่ตรงเนี้ยหน้ามัสยิดนะครับตั้งแต่ชั้นฟัรดูอีนปีที่หนึ่ง สอง สาม สี่จนถึงชั้นที่หกแล้วก็อยู่ที่นี่สอนที่นี่เช่นกันครับ ป้านั้นส่งให้ไปเรียนที่ใต้ที่ปอนออาซิสถานโดยตอนนั้นมีบาบออับดุลวะฮับบินอับดุลวะฮับสอนอยู่ที่ปอนออาซิสถานโคกโพนาบดูอยู่ที่นั่นเจ็ดปีอยู่จนจบไปเข้าต่อมสามตอนอายุสิบห้าปีอยู่ที่นั่นเจ็ดปีจนจบปวสสามแล้วก็จบชั้นซานาวีอยู่ที่นั่นด้วยเช่นกันแล้วก็เก็บวิชาความรู้ในภาคของวิชาปอนอตะลักกี้ในเรื่องของวิชากิตาบต่างๆปานวัตบะกะฮะตีแล้วก็อีกหลายๆกิตาบนะครับตัฟซีรนูรุนอิยซานอยู่ที่นั่นอีกประมาณสองปีครึ่งจบที่นั่นมาแล้วก็กลับมาเกณฑ์ทหารเกณฑ์ทหารก็ไม่ได้ติดหลังจากนั้นอยู่ว่างประมาณสองปีก็มีเพื่อนคนหนึ่งรุ่นพี่ขอเอ่ยนามก็คือฮัจญีอับดุลการีมมิลมานซึ่งตอนนี้ก็เป็นนักวิชาการอยู่ที่กรุงเทพได้มาชักชวนกันไปทั้งแรกเลยเนี่ยชวนกันไปจะไปซีเรียไปเรียนต่อที่ซีเรียเพราะว่าเป็นที่เรียนที่จำได้เลยว่าจะชวนไปเรียนอบุนนูรแต่ว่าตอนนั้นมีเหตุการณ์สงครามภายในก็เลยไปแล้วก็โดนถูกตีกลับแล้วก็กลับมาพักอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็อัลลอฮ์ให้จะให้เราไปเรียนให้ได้ก็กลับมาชวนกันอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ไปที่ประเทศชามหรือที่รู้จักในว่าว่าจอร์แดนหรืออาหรับเรียกว่าอุรดูก็ได้ไปเรียนที่นั่นอัลลอฮ์ให้โดยตักดีรของอัลลอฮ์ในที่สุดก็ได้ไปเรียน ชวนกันไปเรียนไปเรียนที่จอร์แดนอยู่ด้วยกันสี่ปีด้วยกันซึ่งการไปเรียนจอร์แดนเนี่ยถามว่ามีปัญหาอะไรไหมมีเยอะก็ในเรื่องของทั้งวุฒิการศึกษาค่าใช้จ่ายการเดินทางก็มีปัญหาต่างๆนานาแต่ก็อัลฮัมดุลิลละห์ด้วยความอดทนด้วยความพยายามและการช่วยเหลือกันระหว่างเพื่อนพ้องระหว่างคนรู้จักระหว่างผู้ที่คอยช่วยเหลือกันเรื่องการศึกษาเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยเข้าไปเรียนได้โดยง่ายถึงแม้จะมีอุปสรรคบ้างแต่มันก็เกิดความง่ายดายหลังจากที่เรานั้นได้ผ่านพ้นตรงนั้นไปแล้วได้ผ่านรั้วสนามบินเข้าไปในมหาลัยแล้วก็เกิดความง่ายดายแต่เมื่อมีความยากง่ายมันก็มีความง่ายดายตามมาก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับนี่คือผลจากการร่วมมือร่วมใจกันของผู้ที่มุ่งมั่นไปในแนวทางเดียวกันคือผู้ที่จะร่วมไปศึกษาด้วยกันซึ่งครั้งนั้นเนี่ยที่ผมไปเรียนเนี่ยก็มีเพื่อนหลายๆคนจากที่ต่างๆซึ่งเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยตอนไปขึ้นไปด้วยกันเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดคนที่ไปณตอนนั้นเจ็ดคนเนี่ยมาจากที่ต่างๆทั้งนั้นเลยมีผมคนเดียวที่มาจากจังหวัดตราดและที่อื่นก็จะมาจากนนทบุรีจากคลองหนึ่งจากอยุธยาก็มารวมกันอยู่บ้านเดียวกันทำให้เราเนี่ยได้รู้จักกันได้ตะอารุฟกันได้มีการเรียนรู้อุปนิสัยและการใช้ชีวิตของคนต่างถิ่นและที่สำคัญครับเมื่อเราไปอยู่ต่างแดนเนี่ยทำให้เราเนี่ยได้รู้จักอุปนิสัยของคนอาหรับด้วยว่าอาหรับอัสลีเป็นยังไงอาหรับบะดาวีเป็นยังไงอาหรับเมืองเป็นยังไงซึ่งอัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์เลือกให้ฉันเนี่ยไปอยู่ในที่ที่มีชนอาหรับที่มีนิสัยดีก็คือไปอยู่ที่จอร์แดนอาหรับจะมีนิสัยดีแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าการให้ความช่วยเหลือกับดูยูฟกับแขกที่มาเรียนเพราะเราเนี่ยเป็นคนเดินทางเป็นคนมุฮาจิริน เป็นคนที่จะไปทำการศึกษาหาความรู้ณแผ่นดินชามก็คือประเทศจอร์แดนซึ่งแผ่นดินชามเนี่ยมันรวมด้วยกันหลายประเทศคือแคว้นชามในสมัยนั้นที่นบีเรียกเนี่ยมีประเทศจอร์แดนด้วยมีประเทศปาเลสไตน์มีซีเรียมีเลบานอนถึงได้เรียกว่าแคว้นชามจากนั้นก็ได้ถูกแตกแยกมาฉันก็มีโอกาสไปเรียนแคว้นชามก็คือประเทศซีเรียซึ่งเป็นประเทศที่เป็นแคว้นที่นบีได้ความบารักัตเอาไว้ได้บอกว่าให้ความบารักัตกับแคว้นชามซึ่งอัลฮัมดุลิลละห์ครับฉันก็ได้รับความรู้จากตรงนั้นมาพอสมควรอาจจะมีบางส่วนที่ฉันไม่ได้เอากลับเอามาใช้แต่ส่วนมากนั้นอัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ได้ให้ความรู้ที่ยังประโยชน์ให้กับฉันเนี่ยได้นำมาใช้ในชุมชนซึ่งความรู้ต่างๆเนี่ยที่ได้เรียนมาเนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์ได้มีโอกาสนำกลับมาใช้เช่นความรู้ในเรื่องของมีรอสการแบ่งมรดกซึ่งถือได้ว่าในชุมชนหรือในมุเกมเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีหนึ่งคนที่จะต้องมีความรู้แตกฉานคือสามารถที่จะแบ่งมรดกได้นะในกรณีเมื่อมีคนเสียชีวิตลงและได้ทิ้งประชากรหรือมรดกเอาไว้ก็จะต้องมีหลักวิชาการเนี่ยมีคนที่รู้ในเรื่องของหลักวิชาการตรงเนี้ยอย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งคนเพื่อให้มุเกมเนี่ยได้รอดพ้น ถือได้ว่าเป็นฟัรดูกิฟายะห์ที่จะต้องมีอัลฮัมดุลิลละห์ครับผมก็ได้รับรู้ตรงนี้มาแล้วก็ได้มีโอกาสได้นำมาใช้กับชุมชนของเราเนี่ยแหละครับคือองค์ความรู้ที่ฉันได้รับมาและอีกอย่างหนึ่งก็คือความรู้ที่เกี่ยวกับการค้าขายคือเรียกว่ามุอามาลัตมุอัศริยะห์คือการค้าขายร่วมสมัยซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราเริ่มมีการค้าขายแบบอีคอมเมิร์ซมีการค้าขายแบบออนไลน์สิ่งเหล่านี้อัลฮัมดุลิลละห์ครับอัลลอฮ์ให้อันได้มีโอกาสได้ไปเรียนแล้วก็ได้นำปัญหาเหล่านี้กลับมาใช้ในชุมชนว่าสิ่งเหล่านี้ฮาลาลไม่ฮาลาลฮารอมไม่ฮารอมนี่แหละครับคือสิ่งที่ท่านได้มีโอกาสนำมาใช้ให้กับชุมชนของเราครับ สิ่งที่อยากจะฝากให้กับเยาวชนในฐานะเป็นชาบาเป็นดอกไม้รุ่นใหม่แห่งสังคมมัสยิดชุมชนเราดอตุนจีนานและก็หลายๆชุมชนที่ได้ยินคลิปเสียงนี้ครับอยากจะฝากครับว่าเราเนี่ยเป็นมนุษย์เป็นสัตว์ที่รวมอยู่กันในสังคมไม่สามารถที่จะอยู่คนเดียวได้เราไม่สามารถที่จะคอลว่าอยู่เพียงตัวคนเดียวได้อัลลอฮ์สร้างให้มาเป็นคู่ให้มาอยู่เป็นมุชอิจมะเป็นชุมชนเพราะฉะนั้นครับมีคำสุภาษิตอาหรับคำหนึ่งอยากจะฝากเอาไว้ที่บอกเอาไว้ว่าอิคตารุลรอฟีกกับละตอรีกอิคตารุลจาร์กับละดาร์ท่านนั้นจงเลือกเพื่อน ก่อนที่จะเลือกทางและท่านจงเลือกเพื่อนบ้านก่อนที่จะเลือกบ้านนี่สำคัญครับอยากจะฝากฝากว่าให้กับบรรดาเยาวชนให้เลือกเพื่อนที่เราคบนั้นให้ดีเราอยากจะไปทางไหนให้เลือกเพื่อนที่อยู่ในทางนั้นเราอยากจะไปในทางที่ดีทางที่ราบรื่นทางที่สวยงามขอให้เลือกเพื่อนที่ดีเพื่อนที่นำพาไปสู่ทางที่ดีซึ่งคำสุภาษิตเนี่ยตรงกับคำสุภาษิตไทยที่ว่าคบคนพาลพาลไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาลไปหาผลเพราะฉะนั้นครับขอให้บรรดาเยาวชนเนี่ยพยายามที่จะคบกับผู้ที่อาลิมผู้ที่มีวิชาการผู้ที่มีความรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เป็นผู้นำชุมชนผู้ที่เป็นอิหม่ามเป็นคอเตบเป็นบิลานเป็นครูหรือบรรดาเพื่อนๆที่เป็นเพื่อนที่เรียนศาสนาเพราะเพื่อนเหล่านี้หรือคนเหล่านี้จะชักจูงคอยตักเตือนเราเนี่ยไปสู่หนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะคอยเตือนเราจะคอยชักจูงเราจะคอยจูงมือเราคอยดึงหลังเราไม่ให้หลงทางไม่ให้ไปสู่การล่อลวงของชัยฏอนเพราะตอนนี้ครับการล่อลวงของชัยฏอนนั้นเยอะเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทางสื่อออนไลน์หรือสภาพแวดล้อมต่างๆที่ห้อมล้อมเราณตอนนี้นะครับเป็นสภาพแวดล้อมที่ค่อนข้างที่จะเลวร้ายเต็มเปี่ยมไปด้วยการล่อลวงเพราะฉะนั้นครับขอให้เรานั้นเลือกเพื่อนให้ดีก่อนที่เรานั้นจะเลือกทางเดินของเรา ถ้าหากเราเลือกเพื่อนดีแล้วอินชาอัลลอฮ์ครับทางเดินของเรานั้นจะดีจะเป็นทางเดินที่นำไปสู่สวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ อัลฮัมดุลิลละห์ครับคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีนะครับในการที่จะชักชวนเพื่อนในฐานะที่เรานั้นอยากและรักเพื่อนรักด้วยกับจริงใจรักด้วยกับลิลละห์อยากจะชักชวนเพื่อนมาสู่ความที่ดีหนึ่งเลยครับเราต้องมีอิคลาสบริสุทธิ์ของเราก่อนว่าเราการเตือนเนี่ยเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพร้อมด้วยกับดุอาด้วยเราต้องดุอาครับหวังต่ออัลลอฮ์เพราะเราเนี่ยเพียงแค่คนที่จะพยายามเท่านั้นแต่ผู้ที่จะเปลี่ยนแปลงหัวใจได้เนี่ยด้วยกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่สบับเนี่ยมันมาจากเราเป็นสาเหตุมาจากเราเพราะฉะนั้นครับก่อนที่จะตักเตือนเพื่อนเนี่ยเราต้องดูมาฮอนของเพื่อนก่อนพยายามใช้ฮิกมัตสักนิดนึงอย่าใช้สิ่งที่เรียกว่าหักดิบเพราะบางคนหักดิบเนี่ยอาจจะเกิดความแตกหักอาจจะเกิดความสัมพันธ์ในเรื่องของมิตรสหายหรือความเป็นเพื่อนไปเลยก็ได้ ขอให้เราดูครับประเด็นตรงเนี้ยฉันก็เคยประสบจริงๆประประสบการณ์ตรงนี้มาเหมือนกันตอนที่เรียนอยู่จอร์แดนในเรื่องของเพื่อนนี่แหละในการที่ชักจูงเพื่อนในเรื่องของการติดยาก็มีในจอร์แดน ซึ่งปฏิเสธไม่ได้แต่ขอเล่าประสบการณ์ในฐานะที่ฉันเนี่ยเคยเป็นประธานนักศึกษาของจอร์แดนมาก่อน เคยจัดการเรื่องเนี้ยมาซึ่งก็ต้องใช้ทั้งไม้อ่อนและก็ไม้แข็งแรกเริ่มเลยก็ใช้ไม้อ่อนก่อนเข้าไปชักชวนเข้าไปสนิทสนมเข้าไปคุกคีแต่เราอย่าไปขัดขวางเขาเลยหรือเป็นจระเข้ขวางคลองเขาเพราะเขาจะปฏิเสธเราทันทีเลยถ้าเราไปหักดิบเขาก่อนเลยตอนนั้นเขาจะมองเราว่าเป็นศัตรูทันทีแต่เราไปตีสนิทไปเนียนเป็นพวกของเขาไปชวนชวนไปกินน้ำชาไปอยู่ไปดูว่าเขาอยู่แบบไหนมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเราจะได้รู้ตรงจุดเพราะบางทีเนี่ยการที่เขาหลงผิดเนี่ยไม่ได้มาจากเพราะจากตัวเขาแต่อาจจะมีปัญหามาจากคนภายหลังของเขาหรือปัญหาทางครอบครัวของเขาก็ได้เช่นการเงินเช่นปัญหาการขาดความอบอุ่นเช่นการถูกบีบรัดหรือการไม่ให้ความสนใจจากคนในครอบครัวของเขาก็ได้เขาขาดตรงนั้นก็เลยไปพึ่งกับสิ่งที่เป็นมอซียะห์ต่างๆไปพึ่งกับยาไปพึ่งกับสิ่งเสพติดเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ปัญหาแล้วเนี่ยเราก็จะแก้ให้ตรงจุดเขาขาดอะไรครับเขาขาดความอบอุ่นเขาจึงไปพึ่งกับยาเสพติดเราก็มอบความอบอุ่นให้เขาชักชวนเขาด้วยกับการชักชวนไปทำความดีไปละหมาดไปเปลี่ยนบรรยากาศไปเปลี่ยนสถานที่เพราะบางทีเนี่ยการอยู่ณจุดจุดเดิมเนี่ยมันทำให้เรานั้นหมกมุ่นแล้วก็วุ่นอยู่กับวนเวียนอยู่กับสิ่งเดิมยิ่งจมปักไปเท่าไหร่ก็ยิ่งถอนยากมากเท่านั้นเมื่อเรารู้แล้วว่าเขายุ่งอยู่กับตรงนี้เทคนิคเล็กน้อยเปลี่ยนเพื่อนเปลี่ยนสถานที่เช่นพาไปชุมชนอื่นๆได้เขาเปิดหูเปิดตาว่าเออชุมชนนี้มีชาบับมีการจัดกิจกรรมทำให้จุดประกายความอยากของเขาว่าเอออยากจะกลับมาทำบ้างอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้างนี่เทคนิคเล็กๆน้อยๆซึ่งต้องใช้ฮิกมัตใช้ประสบการณ์ใช้เทคนิคจากการสั่งสมการพบปะการพบเจอมาจากผู้ที่มีประสบการณ์ต่างๆซึ่งประสบการณ์เหล่านี้เราสามารถจะสอบถามให้ได้มาจากผู้ที่เป็นผู้รู้ผู้ที่มีประสบการณ์ซึ่งฉันเองเนี่ยก็เคยพบประสบปัญหาเหล่านี้และก็ได้สอบถามกับรุ่นพี่ที่อยู่ที่จอร์แดนว่าจะทำแบบไหนเขาก็บอกอย่างนี้ครับขอให้ใช้ไม้นวมไม้นวมก่อนคือไม้นิ่มก่อนอย่าเพิ่งไปหักดิบใจเย็นๆใช้เวลาให้เขาได้ผ่อนปลนสักนิดนึงค่อยลดค่อยๆลดค่อยๆลดเมื่อเขาถึงถึงจุดหนึ่งแล้วที่เขาคิดได้เนี่ยเขาจะกลับมาเองด้วยกับตักดีรของอัลลอฮ์ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ขอให้เรานั้นอย่าได้ละความพยายามให้อิสติกอมะห์อยู่นั้นตลอดคือชักชวนไปถึงแม้ว่าเขาจะไม่มาอะไรก็ตามคือชักชวนอยู่ตลอดชวนกันมาทำความดีและสักวันหนึ่งครับอัลลอฮ์จะให้เราเห็นผลสำเร็จของการทำความดีของเรากับเพื่อนคนนั้น ความยากลำบากเนี่ยในการแสวงหาความรู้เนี่ยนะครับสำหรับตัวของผมเองเนี่ยมันมีความยากลำบากตั้งแต่จะก้าวออกจากบ้านแล้วในเรื่องของการจัดการพาสปอร์ตการจัดการเรื่องของวุฒิการศึกษาต้องมีความพยายามคือต้องเสียสละไปเองไปเดินเรื่องเองไปจัดการพาสปอร์ตแล้วก็เรื่องตั๋วเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะต้องไปเดินเรื่องกันเองครั้งแรกเลยเนี่ยที่มีความยากลำบากคือการเดินทางไปซีเรียอันนี้ลำบากมากทั้งซื้อตั๋วเองทั้งไปขอวีซ่าต้องไปขอวีซ่าที่มาเลเมื่อเดินทางไปแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ทดสอบให้ไปถูกกักตัวอยู่ที่ซีเรียตอนนั้นอ่ะกำลังจะเกิดสงครามนะภายในของซีเรียอยู่ก็ไปถูกกักตัวกับเพื่อนอยู่ห้าคนณตอนนั้นน่ะนั่งอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมถึงกับบางทีอ่ะมีข้าวต้มมัดอยู่ถุงหนึ่งนึกถึงเลยตอนนั้นอยู่ข้าวต้มมัดอยู่ประมาณห้าอันมีอยู่ห้าคนแล้วก็ชาวต่างชาติอีกประมาณ หกเจ็ด คนที่ถูกกักตัวอยู่เพราะเขาหาว่าเราเนี่ยเป็นมุขบารอตเป็นสายลับที่จะเดินทางไปสืบหาความรู้กองทหารของเขาเขาก็กักตัวไม่ให้เข้าซึ่งเราเนี่ยมีวุฒิแต่เราก็บอกไม่ได้ว่าเราจะไปเรียนเพราะเราจะไปเรียนอบุนนูตซึ่งอบุนนูตเนี่ยเป็นมหาลัยที่รัฐบาลเนี่ยเพ่งเล็งเพราะในซีเรียเนี่ยเป็นเรียกว่าเราเป็นชีอะห์ตามที่เรารู้อยู่แต่มหาลัยที่เราเรียนอยู่เนี่ยมันก็เป็นอะลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์แล้วก็ถูกทางการเนี่ยจ้องเล็งอยู่ก็เลยถูกจับตามองแล้วก็ไม่ให้เข้าซึ่งตอนนั้นอ่ะฉันก็ถูกขังอยู่อยู่ในห้องห้องหนึ่งเป็นห้องสี่เหลี่ยมและห้องสี่เหลี่ยมเนี่ยก็เป็นเขียนข้อความมากมายเลยตอนนั้นก็นั่งมองกันอยู่ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงได้ก่อนที่จะถูกปล่อยตัวก็ไม่มีอะไรกินน้ำเนื้อก็ไม่มีก็มีเพียงอาหารสัมภาระอยู่แค่นั้นข้าวต้มมัดอยู่ ห้าหก ก้อนก็แบ่งกันกินแล้วก็คุยกันบอกว่านี่แหละอัลลอฮ์ทดสอบเราให้เราเนี่ยมีจิตใจว่ามั่นคงเพียงใดดูดิจะมาเรียนแต่ไม่ได้เข้าเรียนอ่ะเดี๋ยวกลับไปก็จะรู้แหละว่าใครเนี่ยจะมุ่งมั่นเพียงใด ว่าจะมีจิตใจที่จะไปเรียนมากน้อยเพียงใดนะหลังจากนั้นขอดุอาอัลลอฮ์ก็ให้ได้มีโอกาสได้ซื้อตั๋วกลับมาแล้วก็สุดท้ายทั้งหมดเนี่ยก็ได้ไปเรียนด้วยกันทั้งห้าคนเลยครับอัลฮัมดุลิลละห์นี่คือบททดสอบหนึ่งที่ว่าจะไปเรียนแล้วก็ถูกขังอยู่ในซีเรียและเมื่อถึงที่จอร์แดนก็เช่นกันมีบททดสอบเยอะเหมือนกันครับที่จอร์แดนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาษาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเพื่อนหรือค่าใช้จ่ายที่มันแพงเพราะจอร์แดนเนี่ยค่าเงินต่างกันมากสี่สิบบาทเราได้หนึ่งดินาร์ของจอร์แดนได้หนึ่งเหรียญจอร์แดนซึ่งเงินเนี่ยแพงมากค่าใช้จ่ายการเรียนเนี่ยก็แพงเหมือนกันแต่ถามว่าแพงนะทีเนี้ยเมื่อเทียบกับมหาลัยที่มีอยู่ในเช่นมหาลัยดังๆในประเทศไทยเนี่ยค่าใช้จ่ายไม่ต่างกันครับเช่นม.รังสิตอย่างเงี้ยมหาลัยเอกชนที่มีชื่อเสียงกับที่จอร์แดนค่าใช้จ่ายนั้นบางทีถูกกว่าด้วยและการเรียนรู้ที่จอร์แดนเนี่ยจะได้กำไรสองเด้งหนึ่งได้ซึมซับความรู้ในเรื่องของวิชาการศาสนาสองได้ซึมซับแผ่นดินที่บารอกัตเพราะชามเป็นแผ่นดินที่บารอกัตในจอร์แดนเนี่ยมีผลไม้ที่บารอกัตมีสถานที่ที่บารอกัตมากมายซึ่งอยากจะให้พวกเราเนี่ยในฐานะเป็นชาบาบที่มองหาสถานที่เรียนหนึ่งในนั้นก็คือจอร์แดนเพราะจอร์แดนเนี่ยเป็นประเทศที่เข้าง่ายซื้อวีซ่าไปซื้อวีซ่าหน้าด่านสี่สิบดินาร์เข้าได้เลยอยู่ได้สี่สิบวันแล้วไปขอวีซ่านักศึกษาเองซึ่งตอนนี้มีสถานกงสุลมีสถานทูตแล้วก็มีคนที่จะคอยจัดการในเรื่องนี้อยู่แล้วเมื่อเข้าไปเรียนแล้วเนี่ยภาษาที่เขาใช้เนี่ยเป็นภาษาที่ค่อนข้างที่จะฟังง่ายด็อกเตอร์ใช้ภาษาฟุสฮะใช้ภาษากลางและเป็นภาษาที่เรานั้นสามารถที่จะฟังและรู้เรื่องคนที่อยู่ในนั้นน่ะพูดได้ว่าเป็นมิตรอย่างมากๆเด็กคนต่างชาติที่มาเรียนร่วมกับเราซึ่งบางมีบางวิชาเป็นวิชาที่เราน่ะไม่จำเป็นต้องเรียนเช่น วิชาอัสการ์วิชาการทหารวิชาป้องกันประเทศของจอร์แดนซึ่งเราไม่เกี่ยวข้องเลยกับตรงนั้นแต่เป็นวิชาบังคับที่เราจะต้องเรียนเด็กต่างชาติมานั่งเรียนเป็นเพื่อนเราซึ่งเขารู้และเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเรียนวิชานี้เด็กต่างชาติสลับข้อสอบให้กับเราให้เราเอามาสอบให้แทนแล้วเข้าไปทำให้แทน เห็นไหมครับเนี่ยคือความเป็นเพื่อนทำให้เราเนี่ยยังจำชื่อคนคนนั้นได้แล้วก็เพื่อนอาหรับหลายๆคนที่คอยช่วยเหลือเรา และเมื่อถึงเวลาวันหยุดเนี่ยหรือวันอีดต่างๆเนี่ยเด็กต่างชาติเราเนี่ยจะมาชักชวนเราไปเที่ยวบ้านไปพักผ่อนที่บ้านของเขาซึ่งเนี่ยมีความเป็นเพื่อนกันสนิทสนมกันทำให้เรานั้นยังมีความผูกพันถึงการติดต่อกันและกันกับเพื่อนต่างชาติเหล่านี้นี่แหละครับคือข้อได้เปรียบที่เรานั้นไปศึกษาต่างแดนและไปอยู่ในที่ที่ดีไปอยู่ในกลุ่มคนคนที่ดีและคนต่างชาติเหล่านี้คือประเทศจอร์แดนเนี่ยเป็นคนที่นิสัยดีและคอยชอบช่วยเหลือชาวต่างชาตินี่แหละครับคือข้อดีที่เรานั้นได้มีโอกาสไปที่ประเทศจอร์แดน ทำไมเราต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับการศึกษาการศึกษาเนี่ยความรู้เนี่ยมาก่อนการอามัลมาก่อนการปฏิบัติการที่เราจะปฏิบัติงานสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้เนี่ยต้องอัตตะอัลลุมต้องศึกษาหาความรู้การที่เราจะไม่ไม่รู้เลยและนำไปปฏิบัติเนี่ยถามว่าการงานสิ่งนั้นน่ะใช้ได้ไหมล่ะบางทีอาจจะถูกต้องแต่มันก็ใช้ไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของภาคปฏิบัติวิชาการฟิกภาคปฏิบัติในเรื่องการปฏิบัติอามานอิบาดัตต่างๆสิ่งเหล่านี้จำเป็นที่จะต้องอัตตะอัลลุมแล้วก็ต้องตะลักกี้ด้วยกับครูด้วยบางคนอ่านหนังสือและนำมาปฏิบัติถามว่าถูกไหมบางทีอาจจะถูกแต่ไม่ได้ผ่านการเรียนรู้ความรู้ที่เราปฏิบัติหรือสิ่งที่เราปฏิบัตินั้นบางทีอาจจะไม่ได้รับการตอบรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเป็นความรู้ที่ไม่บารอกัตเพราะความรู้เนี่ยต้องมาด้วยกับสนัดอัสซานะดูมินัดดีนสนัดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของศาสนาเราจะได้รับความรู้เนี่ยต้องได้รับจากครูเท่านั้นและครูส่วนใหญ่เนี่ยก็จะได้รับความรู้จากบรรดาของครูครูแล้วก็ต่อไปเรื่อยจนถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาเรียกว่าซัลซิละห์ก็คือสายสนัดที่มาจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและจะยังคงเป็นความรู้ที่บารอกัตเพราะฉะนั้นครับการเรียนรู้เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งเป็นฟัรดูเป็นสิ่งที่จำเป็นเหนือพวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นความรู้เพียงเล็กๆน้อยๆก็ตาม บางคนดูถูกความรู้เล็กๆน้อยๆเช่นความรู้ในการหุงข้าวอย่างเงี้ยบางทีบอกโอ้ยหุงข้าวใส่หม้อก็ได้แต่ถามทำไมบางคนหุงข้าวแฉะหุงข้าวดิบหุงข้าวไม่สุกมันมีความรู้ของมันอยู่ตรงนั้นความรู้ต่างๆเนี่ยขอให้เราเนี่ยพยายามขวนขวายแล้วก็พยายามเสาะหาจากบรรดาคนรุ่นเก่าๆคนที่อาวุโสกว่าเราคนที่มีความรู้มากกว่าเราแล้วก็ขอให้เรานั้นให้เกียรติผู้รู้หนึ่งอย่างก่อนที่เรานั้นจะได้รับความรู้ก็คืออาดาบที่สำคัญครับการที่เรานั้นจะได้รับความรู้นั้นจะต้องมีอาดาบก่อนก่อนที่เรานั้นจะยอมรับความรู้เพราะก่อนที่จะไปเรียนความรู้น่ะต้องเรียนอาดาบมาเป็นสิ่งแรกก็สำคัญครับสิ่งเหล่านี้อยากจะฝากให้กับบรรดาเยาวชนนั้นให้มีอาดาบให้มากๆมีมารยาทให้เยอะๆก่อนที่จะรับความรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งมารยาทที่มีกับผู้ใหญ่ มีกับผู้อาวุโสมีกับพ่อแม่นะครับเมื่อเรามีมารยาทที่ดีแล้วผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเอ็นดูเรา และเราก็สามารถที่จะรับความรู้จากผู้ใหญ่ได้อย่างเต็มเปี่ยม การใช้ชีวิตในดุนยาเนี่ยนะครับเราเนี่ยอยู่ในดุนยาเนี่ยเซมันตารอก็คือชั่วคราวนะเราไม่ได้อยู่ยันวันกิยามัตเราเนี่ยมีอายุเพียงห้าสิบปีสี่สิบปีหกสิบปีก็จะต้องจากดุนยาแล้วดุนยาเนี่ยสั้นเหลือเกินแต่โลกที่เราจะไปอยู่ในโลกหน้าเนี่ยยังมีอัลลัมบารซักรูปกุโบร์ที่เรานั้นจะต้องไปอยู่อีกจะต้องไปเซซอจะต้องไปถูกสอบสวนแล้วก็วันอาคิเราะห์อีกนะครับเพราะฉะนั้นครับเราอยู่ในโลกนี้เนี่ยเพื่อที่จะเตรียมเสบียงไม่ใช่อยู่เพื่อที่จะได้รับความผาสุกเพราะฉะนั้นดุนยอเนี่ยอาจจะมีขมขื่นบ้างแต่ก็ขอให้เรานั้นได้เตรียมเสบียงให้มากพออามันอิบาดัตเนี่ยอย่าให้ขาดละหมาดฟัรดูห้าเวลาบวชซะกาตแล้วก็ความดีต่างๆอย่างเช่นการทำความดีกับเครือญาติการซอดาเกาะห์ยาดียะห์ตามความเหมาะสมที่เราจะทำได้ก็ขอให้เรานั้นทำตามความที่สามารถแล้วก็การรักษาเครือญาติรักษาญาติมิตรรักษาความเป็นมิตรสหายที่มีอยู่ในชุมชนและเราจะอยู่ในชุมชนอย่างมีความสุขและจะมีความเต็มเปี่ยมในเรื่องของการปฏิบัติอามันอิบาดัตได้อย่างเต็มที่ในที่ที่เรานั้นมีชีวิตอยู่ครับครับผมญะซากัลลอฮุค็อยรอนเช่นกันครับบารักัลลอฮุฟีกุมวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์